สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทาง FM 97.0 นะคะ รวมทั้งคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปีงบประมาณใหม่แล้วนะคะ 1 ตุลาคม 2557 กับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ค่ะ
ชีวิตใหม่ของใครหลายคนแต่ขณะเดียวกัน ชีวิตของใครหลายคนมันก็จบสิ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เร็วไปไหมเนี่ย
มันเป็นความจริง
สู่สาระที่กำหนดเอาไว้สำหรับเช้าวันนี้
ค่ะ
เข้าสู่สาระเลยนะฮะ อย่างรวดเร็วนะฮะ อยู่ๆนะฮะผมใช้คำว่าอยู่ๆนะฮะ
อืม อืม
ก็มีคนออกมาเปิดประเด็นคนชั่วแกล้งตายชั่วครู่
ค่ะ
สาระของมันคล้ายกับการจุดไฟสงครามรอบใหม่ในแผ่นดินคล้ายๆดังนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของเรื่องคุณสมชายแสวงการ หนึ่งในกลุ่มนำ40 สว
อืม
ปัจจุบันกลับมาอีกครั้งในฐานะสนช
ใช่ค่ะ
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่กำลังจะต้องทำหน้าที่อยู่นะคะ หลังจากนี้
นะฮะ
อืม
อยู่ๆคุณสมชายแสวงการนะครับก็ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook กันฮะสาระย่อได้ดังนี้ครับ
ค่ะ
คุณสมชายแสวงการพูดถึงคนชั่วแกล้งตายชั่วครู่
อืม
ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดความปรองดองในแผ่นดินมันจึงยังไม่เกิด
ใช้คำว่ายังไม่มีโอกาสเกิด อืม
แล้วคุณสมชายก็ขยายความคำว่าคนชั่ว
อืม
คนชั่วคุณสมชายหมายถึงคนในเครือข่ายระบอบทักษิณ
ค่ะ
รวมถึงตัวคุณทักษิณคนแดนไกลด้วยนั่นแหละพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมมันนะครับ
อืม ค่ะ
ยังมีความเคลื่อนไหว
ค่ะ ใช้คำว่า
ในทางลึกในทางลับ
เขาบอกเคลื่อนไหวอย่างมีนัยยะและสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในและต่างประเทศ อืม
ดังนั้นที่เห็นที่เป็นอยู่ภาพตรงหน้ามันแค่คนชั่วแกล้งตายชั่วครู่แต่ลึกๆยังมีความเคลื่อนไหว
ค่ะ
และเชื่อมโยงกัน
อืม
คุณสมชายแสวงการพูดถึงเรื่องนปช.พูดถึงเรื่องคนเสื้อแดงเขาจะหยิบฉวยเอาวันเกิดของตู่จตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช
5 ตุลา ใช่ค่ะ ประธานนปชนะคะ
5 ตุลา
5 ตุลาคมนี้ค่ะ ปี 2557 เนี่ยค่ะ
มาเป็นประเด็นตั้งต้นในการที่จะรวมพลคนเสื้อแดงอีกครั้งที่บนซ่าเขาใหญ่
ค่ะ
ก็ไปกันอย่างมากมาย
อืม
เราได้อ่าน Facebook ของคุณสมชายก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราจะไปสอบทานสถานการณ์คนชั่วแกล้งตายชั่วครู่กับคุณสมชายแสวงการอีกครั้งนะฮะ
ใช่ค่ะ ใน Facebook นะคะของคุณสมชายที่มีการโพสต์ข้อความนี้รวมทั้งมีแจ้งกำหนดการที่เขาจะนัดรวมพลกันด้วยนะคะผ่านทาง Facebook ของคุณสมชายด้วยนะคะ
วันนี้ เราจะเล่นประเด็นเดียว
อืม
เราจะว่ากันด้วยเรื่องคนชั่วแกล้งตายชั่วครู่
ค่ะ
จริงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
และเราจะไปกันรอบด้านครบถ้วนนะครับ
ใช่เราจะคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ตกเป็นประเด็นข่าวนะคะเพื่อจะได้พูดในเรื่องนี้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่
นะฮะคุณสมชายยังได้พูดถึงความเคลื่อนไหวจากฝั่งต่างประเทศที่คล้ายกับเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวของคนในเครือข่ายระบอบทักษิณ
นะคะ อืม
คุณสมชายพูดถึงทูตสหรัฐประจำประเทศไทยคุณคริสตี้คลินนี่
ค่ะ
ไปนั่งคุยกับเว็บไซต์ประชาไทย
เมื่อ 26 กันยาที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าประชาไทยนั้นจะเป็นสื่อ จะเป็นสื่อนอกกระแสที
เชื่อมโยง่
มีบทบาทในการเชื่อมโยงกับอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นนะครับ
กับคน ค่ะ
สักครู่หนึ่งเราจะไปกันที่
อืม คุณสมชายนะคะที่มีการโพสต์ Facebook ตรงนี้แล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นนะคะที่หลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ออกครับเราได้สื่อสารกับคุณสมชายก่อนแล้วใช่ไหมครับเรื่องการขยับเวลานะฮะเดี๋ยว
อืม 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 สักครู่อีกสัก 1 นาทีค่ะ
คุณสมชายรับสายแล้วแหละแต่ขอจอดรถก่อนนะฮะเป็นพระคุณฮะขอบพระคุณ
<laughs> รอสักครู่ จะได้สะดวกในการพูดคุยกันนะอืมค่ะ
เราจะไปวันนี้เรื่องคนชั่วแกล้งตายชั่วครู่นะฮะเรื่องเดียวจริงๆแต่เราจะไปให้มันครบรอบด้านครบทั้ง3ด้านด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ
คนที่ตกเป็นข่าวก็จะได้ฟังในมุมมองคนที่ตกเป็นข่าวด้วยนะคะ
แหมมีอยู่สองคำที่เป็น keyword นะ
อืม
คำที่หนึ่งคือคนชั่ว
ค่ะ
คำที่สองคือแกล้งตาย
ตายชั่วครู่
แกล้งตายชั่วครู่
อืม
ที่จริงนะแกล้งตายเป็นศัพท์ที่เรานำมาเผยแพร่ในแวดวงยุทธจักรนะเนี่ย
อ่า
จำได้ไหม
ใช่นักการเมืองบางคนที่แกล้งตายเป็นบางคนแกล้งตายไม่เป็น
ไม่เป็น
อ่า
อย่างเวลาพูดถึงคุณโอ๊คพันทองแท้ลูกชายของคุณทักษิณนะ
เออ
เราก็เคยวิจารณ์นะไอ้เด็กหนุ่มคนนี้มันห้าว
เออ
แล้วมันก็แกล้งตายไม่เป็น
เออไม่อยู่นิ่ง
ภาษาโบลิมบอกรบ100 ครั้งแพ้100 ครั้ง
ๆอืม
เขาว่ากันดังนั้นก็ไม่ทราบสิครับพูดกัน สนุกสนานเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะไปกันคือประเด็นที่คุณสมชายแสวงการเปิดกันขึ้นมานั้นต้องบอกว่าน่าตกใจ
ค่ะ
แล้วถ้ามีความเคลื่อนไหวดังนั้นจริงแล้วถ้ามีการแกล้งตายชั่วครู่จริงเอาละครับไปกันที่คุณสมชายแสวงการนะครับ
คุณสมชายแสวงการนะคะเป็นสนชแล้วก็เป็นแกนนำ40 สวก่อนหน้านี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยและก็ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับน่าตกใจนะฮะถ้าสถานการณ์เป็นดังที่คุณสมชายแสวงการได้บอกไว้ใน Facebook
อืม
ว่า คนชั่วแกล้งตายชั่วครู่ดังนั้นโอกาสปรองดองมันจึงยังไม่เกิดดังนั้นยังต้องรบกันอีกยืดเยื้อยาวนานขยายความสักนิดสิครับมีข้อเท็จจริงอย่างไรครับคุณสมชายฮะเล่าให้ฟังสักนิดครับ
ค่ะ
ประการแรกนะครับ
อืม
ต้องแก้ข่าวก่อนผมไม่ได้ใช้คำว่าคนชั่วแกล้งตายชั่วครู่
อืม
อ๋อฮะ
ถ้าอ่านให้ดีนะครับผมจะเขียนว่า
อืม
มีการแกล้งตายชั่วคราว
อ๋อแกล้งตายชั่วครู่เท่านั้น
อ๋อชาคอยแกล้งตายชั่วคราว
คนละความหมายเลยนะครับเพราะ
อืม
แกล้งตายชั่วคราวส่วนคำว่าคนชั่วนั้นสื่อบางสำนัก
ตีความไปอย่างนั้น ไม่มีครับไม่ได้
ไปพาดหัวเองใช่ไหมคะ
คนสื่อบางสำนักจับไปพาดหัวเองนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมไม่ได้
ถูกไหมคะโอเค
โอเคโอเค
ชี้แจง
ไม่เจตนาอย่างนั้นเลยนะ
โอ
อืม
ครับที่
เคแกล้งตายชั่ว
อืม
แกล้งตายชั่วคราว
ชั่วคราวโอเค
ชั่วคราวค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็ เกิดสืบเนื่องจากอย่างนี้ครับทางการข่าวที่ได้ตรวจสอบจากหน่วยข่าวกรองหลายหน่วยตรงกันนะครับ
อืม
อือหือ
ก็จะพบความเคลื่อนไหวที่ออกมาประเดประดังมาในหลังจากที่ เปลี่ยนจากคสช.มาเป็นรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นปกตินะครับก็จะเห็นว่า
อืม
ครับ
มีความเคลื่อนไหวทั้งบนดินใต้ดินเป็นระยะระยะอาจจะด้วยสาเหตุประการใดก็สุดแท้แต่
ครับ อือหือ อือหือ
บางกลุ่มก็บอกว่าอ้าวก็เป็นการแค่รักษากระแสไว้เพราะว่าเขายังต้องการ เป็นพรรคการเมืองอยู่ต่อไป
ครับ
อืม
บางกระแสก็บอกว่าคงต้องสร้างดุลเพื่อถ่วงดุลในการที่จะ ไม่ให้คสช.หรือรัฐบาลเนี่ยออกรัฐธรรมนูญหรือดำเนินคดี
อืม
ทุจริตจำนำข้าว
ครับ
อืม
ถอดถอนนะครับ
อือหืออือหือ
ก็คือลักษณะของการ
เป็นการต่อรองต่อรองอืม
สร้างแรง แบบวิสัยตำรวจนะครับขออนุญาตนะครับใช้อย่างนี้แล้วกันนะครับจะไม่ได้ว่าตำรวจทั่วไปท่าน
อือหือได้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 
อืม
ทักษิณว่าเป็นตำรวจท่านเป็นด็อกเตอร์ทางอาชญาวิทยาเพราะฉะนั้นก็ต้องสร้าง
อือหือ
อืม
แรงต้านไว้ระดับหนึ่งเ
ครับ
ค่ะ
พื่อเจรจา
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็น คุณสุรพงษ์ตรงวิจักรชัยกุลที่ออกมาให้สัมภาษณ์ถี่ยิบเลย
อืม
นะครับ
ครับ
เกือบทุกครั้งในลักษณะการ ตำหนิติติงการทำงานของฝ่ายต่างๆแม้กระทั่ง
ครับ
การเลือกสรรสปช.ก็ดี
ครับ
ค่ะ
คุณอำนวยกังผาก็ดี
ครับ
คุณชวลิตวิริยสุดก็ดีหรือหลายคนที่ออกมา Facebook คุณจะดูแล้วก็อันนี้คือส่วนในพรรค
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือส่วนของนปช.
อือหือ อือหือ
อ่า
นะครับ จะไปเช็คจากการ ขึ้น Facebook ใหม่นะครับว่ากูเช่น
อืม
Facebook ว่ากูต้องได้100 ล้านจากทักษิณแน่อย่าง
ครับ
อืม
นี้แล้วก็เป็นรูปทักษิณเป็นกัปตันขี่เหมือนซูเปอร์แมน
เดี๋ยวยังไงนะฮะใน Facebook ใน ของคนในกลุ่มนปชก็ขึ้นอย่างไรนะฮะ
ก็เป็นรูปอันนี้ครับถ้าไปดูนะครับ Facebook ว่ากูต้องได้100 ล้านแน่นะครับ
กูต้องได้100 ล้านแน่
กูใช้ชื่ออันนี้เลยครับเดี๋ยวคุณนายไปตรวจดูนะ
ยาวมากยาวมากเหมือน
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูต้องได้ 100 ล้านจากทักษิณแน่
เคยเข้าไปดู อืม
อืมอือหือ
ๆนะครับก็เป็นรูป
อันนี้ตรวจสอบแล้วเหรอคะเป็น Facebook ของกลุ่มคนเสื้อแดง
ก็เป็น Facebook ที่สนับสนุนไปทางนั้นครับ
อ๋อสนับสนุนไปทางนั้นค่ะ
อือหือ
นะครับ
อืมอืม
จะบอกว่าเป็นของใครเป็นของกปปสของพันธมิตรก็คงไม่ใช่เ
อือหือ
อ่า
อือหือ
พราะแนวความคิดเนี่ยเป็น
ถูกค่ะ
อือหือโอเคโอเค
ไปในทางเดียวกันนะครับ
ค่ะค่ะ
สาระของมันอย่างไรครับ
สาระก็ออกมาโจมตีกระบวนการทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีแฟนคลับ
Facebook อืม
ที่ดูจากรายชื่อบางส่วนก็จะเป็นกลุ่มเดิมเดียวกันเนี่ยนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ใช้คำบางครั้งก็ ลักษณะที่ปลุกเร้า แล้วก็ยังมีการโจมตีด้วยบางคำก็ถ้อยคำหยาบคาย
ครับ ครับครับ
อืม
นะครับอันนั้นก็ว่าไป
โอเค
ส่วนที่สองยังมีเรื่องของเว็บไซต์หมิ่นสถาบันนะครับ
ครับ
ค่ะ
อือหือ
จะใช้ชื่อไอยาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
ILYA บรรพต BANPODJ นะครับ
อือหือ
ยังเคลื่อนไหวในเรื่องของ
อือหือ
การเรียกปลุกระดมแล้วก็มี
ครับ
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์โดยใช้คำพูด ไปในทางบิดเบือนเรื่องนะครับเป็นเรื่องของสถาบันโดยใช้ตัวสมมุติขึ้นมาก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังเคลื่อนไหวต่อเนื่อง
อืม
ครับ
แต่การจัดงานของวันเกิดนะครับการวันเกิดใครก็จัดได้ผมไม่ว่าอะไรแต่การจัดงานวันเกิดของประธานนจ
อืม
ที่ 5 ตุลาคม
อืม
ครับ
นะครับที่ เขาใหญ่
ค่ะ
นะครับที่ออกหมายมาที่โบนันซ่าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ไปนมัสการหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกร่วมทำบุญฉลององค์พระเสริมบุญบารมีนะครับ
อืมอืม
ออกจากหน้า ไปร่วมกันเนี่ยนะครับ
ครับ
วันที่ 5 ก็น่าสนใจอย่างยิ่ง
อืม
การที่เพจบางกลุ่มของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับก็ยกชีวิตเทียบเท่ากับนักสู้เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงก็ดี
อือหือ เนติวิทย์นะ
อืม
หรือคุณทักษิณซึ่งอันนี้ลายจริงลายเซ็นจริงหรือไม่แต่ไปดูจากลายมือกับลายเซ็นเทียบเคียงกับเรื่องอื่นที่เคยเขียนมาเนี่ย
อือหือ อือหือ
ใกล้เคียงกันมากครับผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องเป็นอันจริงนะครับ
อืม
ที่ส่งมาถึงคนในเว็บไซต์พันทิปนะครับ
ค่ะ
อ๋อคุณทักษิณ
คุณอะไรได้เห็นไหมครับ
คุณทักษิณเขียนเป็นลายมือตัวเองแล้วก็ส่งเข้ามาในห้องราชดำเนินของเว็บไซต์พันทิป
ขอฝากความขอบคุณและความระลึกถึงมายังห้องราชดำเนินพันทิปทุกๆท่านครับรักพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
อืม กำลังจะบอกว่ามันเป็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณคนแดนไกลที่จะบอกว่าเรียงกระแสจะบอกว่าปลุก
อืม
ใช่อาจจะกลัวถูกลืมถูกลบอะไรก็แล้วแต่ใช่
กระแสจะเรียกบอกว่ารีมายแบรนด์หรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะเยอะแยะ ก็คือเขายังไม่นิ่งเขายังกบกระโดดอยู่
บวก ไม่นิ่ง ซึ่งความจริงผมจะนิ่งนะครับ
อืม
อืม
แล้วรออีก1 ปีไม่ต้องรีบร้อนอะไรดูคุณโอ๊คต่อนะครับก็โพสต์ระยะอีก3
อืม อืม
วันเขากลับมาจากนั้นก็เป็นการ์ตูนแอนิเมชัน
การ์ตูน
ตาดูดาว
อืม
แอนิเมชัน
เท้าติดดิน
อ๋อกำลังโปรโมทอืม
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้ก็โปรโมท2 อันคู่กันนะครับ
อืม
เพลงคืนความสุข ของท่านพลเอกประยุทธ์แต่ง
อืม อืมอืม
กับ ตาดูดาวเท้าติดดินเนี่ยเวลาส่งไปในเว็บไซต์ในอะไรเขาจะส่งไปคู่กัน
เหรอฮะ
วิธีการทางการตลาดเนี่ย
ตาดูดาวเท้าติดดินนั้นเขาก็แปลงเป็นเพลงด้วยเหรอฮะ
เป็นเพลงด้วยครับลองหาฟังดู
อ๋อมีเพลงตาดูดาวด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้แอนิเมชันนี้แหละครับไปด้วยกันครับ
อ
อืม
ื
นะครับทางนี้มีกลุ่มศิลปินร้องเพลงทางนู้นก็มีคลิปแอนิเมชันและเพลงไปด้วยกันนะครับ
ม อืมอืม
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็อันนี้ก็เกี่ยวกับเพื่อนสื่อเราก็คือการที่ทูตคริสตี้เคนนี่ก็ไปพบปะกับเว็บไซต์ประชาไทย
ครับ อ๋อทูตสหรัฐประจำกรุงเทพอ่ะ
ทีนี้ผมเรียนว่าคุณคริสตี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
อืม อืม
เว็บไซต์ประชาไทยเนี่ยส่วนตัวผมว่าอ่านท่านอยู่นะครับแต่ว่ามันมีบางเรื่องที่ไปเกี่ยวพันกับคดีหมิ่นอันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ว่าบังเอิญมีคดีอยู่
ครับครับ
ทีนี้
อืม
คริสตี้ก็น่าจะรู้กาลเทศะ
ครับ
ไม่น่าจะต้องไปเยี่ยมเยียนขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เลขานุการเอกก็ไปเยี่ยมเยียนวิทยุ ชุมชนที่อุดรธานีอย่างเงี้ยเป็นต้นมันเหมือนการประกาศข้างใดข้างหนึ่งนะฮะสหรัฐอเมริกาไม่ควรยุ่งเกี่ยวในการเมืองในประเทศไทย
อืม ค่ะ
รู้สึกทูตคริสตี้คลินนี่จะไปเยี่ยมเว็บไซต์ประชาไทยเมื่อวันที่ 26 กันยาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็
อืม
ท่านก็ไปเยี่ยมได้นะครับไปเยี่ยมสปริงนิวไปเยี่ยมช่องสามอะไรก็ได้แต่ผมคิด
อืม
อืม
ว่าตรงนี้มันเด่นชัดในเรื่องของการเป็นปฏิปักษ์เป็นบอกฝักบอกฝ่ายแล้วก็
อืม อืม อืมอืม
คราวก่อนหน้านั้นก็ให้เลขานุการเอกไปเยี่ยมสถานี
ครับ
ของนปชที่อุดรธานีอย่างนี้เป็นต้นไม่ค่อยเหมาะนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เรียนว่าความเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ยังเป็นความเคลื่อนไหวที่
ครับ
เอาถือว่าบนดินแล้วกันนะครับส่วนใต้ดินผมจะไม่พูดถึง
อืม ครับ
อืม
รวมถึงการที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กยกย่องการชุมนุมของ คนฮ่องกงว่าเป็นแบบเดียวกับที่นปชทำเนี่ย
อืม
อืมค่ะ
ผมเนี่ยเห็นด้วยกับท่านพลโทนันทเดชที่ออกมาโพสต์เมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ
ว่ามันคนละเรื่องกัน
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีการเตรียม
ครับ ครับ
นะครับปลุกแนวร่วมเสรีไทยแต่งชุดดำที่อนุสรณ์สถานวันที่ 14 ตุลา
อืม
ครับ
อันนี้บอกว่าจะทำแบบฮ่องกง
อืม
อืม
ผมคิดว่าท่านพลโทนันทเดชบอกไว้ดีครับบอกว่า คนกลุ่มหนึ่งกำลังเข้าใจผิดทั้งข้อเท็จจริงที่เกิดจากการประท้วงและจุดประสงค์การประท้วงอย่างมากเพราะว่าการประท้วงของนักศึกษาฮ่องกงเป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเบื้องต้น
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการอำนาจในการบริหารแล้วก็ไม่มีการใช้อาวุธสงครามไม่มี
ครับโอเค โอเค โอเค
อืม
การเผาบ้านเผาเมืองไม่มีนักการเมืองลูก
โอเค ครับ
เข้ามาอยู่เบื้องหลังนะครับก็
ครับอืม ครับ
ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจับตาดูครับ
ครับ ครับ โอเค อืมสรุปแล้วก็คือไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้และเป็นที่มาของการที่คุณสมชายใช้คำว่าแกล้งตายชั่วคราว คนที่แกล้งตายชั่วคราวก็คือ คนในเครือข่ายระบอบทักษิณตั้งแต่ตัวคุณทักษิณลงมาจนกระทั่งถึงคนที่สนับสนุนคุณทักษิณนปชเสื้อแดงเขาเคลื่อนไหวหลากหลายรูปแบบประมาณนั้น นี่คือที่มา
ก็จะวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งหรือข้อสองอย่างที่ผมว่าก็แล้วแต่ว่า
อืมอืม
ค่ะ
เราจับความเคลื่อนไหวได้ต่อเนื่องและมีนัยยะสัมพันธ์กันครับ
คือเขาไม่หยุดว่างั้นเถอะ
อืม
ถูกต้องครับทีนี้
อืม
อืม
ในขณะที่เป็นไปได้ครับในฝั่งหนึ่งกปปสจะเคลื่อนไหวหรือไม่พรรคประชาธิปัตย์จะเคลื่อนไหวหรือไม่เราก็ต้องจับตาดู
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามันยังไม่เห็นความนัยยะสำคัญต่อการเคลื่อนไหวเป็น
ครับ ครับ
ลักษณะขบวน
ครับ
อืม
ครับ อืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจะโฟกัสกันก็คือการระดมพลคนเสื้อแดงในงานวันเกิดของคุณตู่จตุพรวันที่ 5 ตุลาที่โมนาซ่าเขาใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะเขา กำหนดการตรงนี้เขาเอาจริงเหรอ
ก็กำหนดการนี้ก็เอาจริงไหมว่าวันอาทิตย์นี้ก็รู้ครับแล้วก็เขาก็จัดทุกจัดเป็นอย่างนี้ครับซึ่งผมคิดว่า
อืมอืมอืม
ไม่น่าจะจัด นะครับอันนี้ก็คสช.ก็น่าจะเข้าไปดูไม่ใช่ห้ามสิทธิในการจัดงานวันเกิดนะครับ
อืม
แต่การจัดงานวันเกิดถ้าเป็นเรื่องเฉพาะครอบครัวภายในบ้านแต่ทานข้าวกับภรรยาลูกก็ว่าไป
อืม
อืม
นะครับทำมิตรก็ว่าไปไอ้นี่จัดงานมีกำหนดการออกมาชัดเจนมีการออกประกาศเชิญชวน
อืม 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 ครับ
ประชาชนมวลชนไปร่วม
ครับ ครับ
นะครับแล้วอ้างการทำบุญเนี่ยผมว่า
โอเค
ไม่เหมาะครับ
โอเค เอ๊ะทีนี้ ที่คุณสมชาย ไปเกี่ยวหน้าเฟซของใครไม่ทราบมาแปะไว้ในเฟซของคุณสมชายที่ มันเป็นข้อความเชิญชวนซื้อบัตร1,000 บาทไปร่วมงานวันเกิดของคุณตู่จตุพรวันที่ 5 ตุลานั้นนะครับ อันนี้ไปเกี่ยวมาจากเฟซของค่ายไหนฮะของ
ครับ
ค่ะไปได้ข้อมูลจากไหนคะ
คนเสื้อแดงนะฮะ
ก็มี พี่น้องเสื้อแดงเขาส่งมาให้ผมแหละครับ
อ๋อพี่
อ๋อพี่น้องเสื้อแดงเองเหรอคะ
อ้าว
อย่าคิดว่าผมไม่มีพี่น้องเสื้อแดงเป็นเพื่อนนะครับ
งงงงงง งง
อ๋อ
เดี๋ยวมีในเสื้อแดงก็มีพี่น้องด้วยเหรอฮะ
ครับ
อืม
ญาติผมก็เป็นเสื้อแดงหลายคนนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ไอ้เขาก็รู้ว่าคุณสมชายเสื้อเหลือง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 อ๋อยเลยแล้ว
ไม่ ผมก็
ก็จะส่งมาทำไมอ่ะ
เอาก็เขาเห็นว่าเขาบ้านเมืองมันควรจะเดินให้สงบได้แล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับสังเกตดูจากโพลนะครับเราอยากเห็นการรัฐประหารแต่เราก็เบื่อความขัดแย้งที่
อืม อืมอืม
นำไปสู่การฆ่า
อืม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 โอเค
คุณใดเคยสงสัยไหมครับตอนข่าวว่าอาวุโสกับผมเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ว่าทำไมต้องประกาศกฎอัยการศึกตอนตี 3
อืม
อันนี้เป็นคำถามนะครับวันที่20ทำไมประกาศกฎอัยการศึกตอนตี
อืม
3 ปกติประกาศเป็นกฎอัยการศึกตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพล
อืม อืม
ถนอมเนี่ยเขาประกาศตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนบ่าย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนเย็น
ครับอืม
ทำไมตี 3เพราะว่าคืนนั้นจะมีการใช้อาวุธสงครามที่จับได้
ครับ ครับ
ถล่มยิง ประชาชนมือเปล่า
โอเค
อืม
ครับครับ
เนี่ยครับเป็นความรุนแรงที่ผมคิดว่าคนไทยเห็นแล้ว
โอเค โอเค โอเคโอเคสรุปแล้วก็คือว่าแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นข้อมูลที่
นะครับ
เป็นพื้นฐานที่ทำให้คุณสมชายสรุปว่าแกล้งตายชั่วคราวดังนั้นจะแกล้งตายชั่วคราวจริงหรือไม่ปรองดองกลับมามีโอกาสเกิดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ได้รับมาถ้าข้อมูลมันโอเคก็ว่ากันตามนั้นเลยนะฮะ
ผมออกมา warning เพื่อให้สังคมได้เห็น
อืม
อืม
ถ้าเราจะเดินหน้าเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเราควรจะสนับสนุนการปฏิรูปประเทศ
อืม อืม อืมอืมอืม
การปรองดองต้องเกิดขึ้นแต่การปรองดองนั้นไม่ใช่หมายความว่า
ครับ ครับ
คดีทุจริตไม่เอาไม่ได้ครับต้องเดินไปคดีฆ่าคนตายก็ต้องเดินไปนะครับ
ครับ ครับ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  ครับ ครับครับโอเค
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสมชายครับผม
ขอบคุณนะคะคุณสมชายแสวงการค่ะ
ขอบคุณครับคุณนายคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมชายแสวงการนะคะหนึ่งในสมาชิกสนชค่ะ
สวัสดีครับ มันน่าสนใจตรงนี้อยู่ๆคน ระดับคุณสมชายแสวงการนะครับแกนนำ40 สวคนหนึ่งปัจจุบันได้กลับมาทำหน้าที่สนชโดยคำสั่งคสช
อืม ค่ะ
ดังนั้นสถานะของคุณสมชายมีสถานะแน่ๆอยู่ๆการที่คุณสมชายแสวงการออกมาเปิดประเด็นว่าเครือข่ายระบอบทักษิณแกล้งตายชั่วคราวยังมีความ
อ่า เคลื่อนไหวกันอยู่เชื่อมโยง
เคลื่อนไหวโน่นนี่นั่นอะไรอย่างไร
อืม
แล้วก็ไฮไลท์บรรทัดสุดท้ายว่าดังนั้นโอกาสปรองดองจึงยังไม่เกิดอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
มันมีนัยยะนะ
ใช่ค่ะคุณสมชายก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญทีเดียวกับข้อมูลที่เชื่อมโยงออกมาให้เห็นนะคะ
มันมีนัยยะนะ ต้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามีการใช้งานวันเกิด
ในการรวม
ของคุณตู่จตุพร
พล
5 ตุลาเนี่ยซึ่งตามข่าวตามข้อมูลของคุณสมชายระบุว่าเขาจะจัดกันที่บริษัทเขาใหญ่เป็นเงื่อนไขในการรวมพลคนเสื้อแดง
ค่ะ
จะรักษากระแสหรือจะสร้างแรงต้านเพื่อสร้างดุลสร้างแรงต่อรองอะไรก็ไม่ทราบนะฮะถ้าเป็นจริงก็ต้องถือว่าห้าวเป้ง
อืม
ห้าวเป้งเลยนะ
อ่า
ดังนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์เรื่องนี้ด้วยนะคะไปพักสักครู่ค่ะ